ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
คุณนงนุชนี่เอาปัญหาหลักๆเลยคือเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่
ปวดท้องแล้วถ่ายไม่ออก แล้วมันถ่ายไม่ออกก็ปวดท้องทานอะไรก็ไม่ได้ พอทานเข้าไปแล้วมันก็อาเจียนออกมา มันจะได้ประมาณทานได้แต่น้ำแล้วก็น้ำซุปอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
หาหมอหมอก็ให้ยาระบายมาตลอดเลย
อืม
เสร็จแล้วพอตอนหลังก็ส่งตรวจ
ครับ
โดย สวนแป้งอะค่ะใช่ค่ะ ก็เจอก้อนเนื้อที่ไปปิดลำไส้เอาไว้ แล้วก็ ส่งหมอสันนะคะ
อยู่ในลำไส้ใหญ่เลย
ใช่
ขนาดอาจารย์บอกไหมครับ
คือพูดง่ายๆคือกล้องที่เล็กที่สุดแล้วสอดเข้าไม่ได้อ่าประมาณปลายเดือนกันยา สิงหาค่ะ สิงหาสิงหา
สิงหานะฮะอ่า
ประมาณปลายเดือนสิงหาค่ะผ่าแล้วก็
สิงหาผ่าไปแล้ว ผลตรวจ
ผลตรวจนี่ประมาณ นานเหมือนกันว่าเป็นมะเร็งอะค่ะ เพราะว่าต้องรอผลชิ้นเนื้อ
อืม
ค่ะ พอรอผลชิ้นเนื้อเสร็จแล้วเนี่ย อืม ก็อาจารย์ก็บอกว่าเป็นมะเร็งแต่ไม่ได้บอกว่าระยะที่เท่าไหร่ ผลสุดท้ายก็คือต้องให้อาจารย์ทางเคมีบำบัดมาบอกว่าเป็นระยะที่สามลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้ว
โอ
ตอนนั้นใจ้เสียมาก
แล้วตอนนั้นคุณหมอบอกว่าวิธีการรักษาจะต้องทำไงครับ
ต้องเคมีบำบัด
ก็คือคีโม
ใช่
นะครับ
ใช่
มีคอร์สยังไงบ้างครับ
ก็ ของตัวเองนี่โดนแบบหกชุด หกชุด
หก ชุด
เดือนละชุด ชุดละชุดละห้าเข็ม
เดือน ชุดละห้าเข็ม
ใช่ วันละเข็มห้าวัน พอพอบอกว่าให้คีโมเนี่ยใจเสียเข้าไปอีกเพราะว่าผลข้างเคียงมันเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
คุณหมอบอกไหมครับตอนนั้นว่าจะมีผลอะไรบ้าง
ค่ะ มี คลื่นไส้อาเจียนเวียนหัว
อืม
แล้วก็ท้องเสียไม่เสียก็ผูกอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วก็เม็ดเลือดขาวจะโดนกดให้ต่ำลง ติดโรคง่าย คือข้อข้อกำหนดข้อบังคับเยอะมากเลย ที่ว่าจะต้องดูแลตัวเองที่สุด ไม่อย่างนั้นจะติดเชื้อง่ายไปที่ไหนก็ไม่ได้ต้องปิดแมสตลอด เพราะภูมิตัวเองต่ำ
ครับ
ตอนให้คีโมครั้งแรกเนี่ยยังไม่รู้จักบีม พอทานเสร็จแล้วเนี่ย ครั้งแรก ที่ให้คีโมเนี่ยมันจะเพลีย พอเพลียเสร็จพอทานบีมเข้าไปเนี่ย มันก็ปกติเลยค่ะ ไม่ไม่เพลียไม่อะไรเลยเหมือนคนปกติ
อืม
เพื่อนเพื่อนที่ทำงานก็ยังพูดเลยว่า พี่ไม่เห็นเหมือนคนเป็นมะเร็งเลย เพราะคนอื่นเขาเขาเป็นเนี่ยเขาจะดำเขาจะดำแล้วเขาจะแบบอะไรเยอะแยะไปหมดใช่ใช่
ครับ เอ่อ ผิวคล้ำอ่าอ่าฮะ
แต่ของพี่เนี่ยดูดูดีมากเลย
อืม
แล้วก็อันเนี้ยโดนให้รังสีด้วย
ครับ
ฉายแสงด้วย ช่วงฉายแสงเนี่ย มันจะมีผลข้างเคียงเหมือนคล้ายๆกับคีโมเลย แต่ตัวเองไม่เป็นสักอย่างหนึ่ง ไม่เป็นอะไรเลย
อืม อันนี้คือหลังจากที่ได้บิมเข้าไปแล้ว
ปกติ ใช่ค่ะ ผลตรวจเลือดเนี่ย ดีทุกอย่างเลยค่ะ สูงหมดเลยทุกอย่างเลยทั้งเกล็ดเลือดเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเนี่ย
ครับ
แล้วก็การติดเชื้อเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ใช่ ผลออกมาดีทุกอย่างเลย